นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา อธิบายการประกอบทุ่น เอาไม้ตายก่อนนะวันนี้เอาสองอย่างเลยเอาไม้ตายกับ balance ไม้ตายนี่ฝากน้องซุปเปอร์ตั้ม ที่ไงอ่ะชื่อซุปเปอร์ตั้มมั้งเขาถามมา ก็อุปกรณ์ก็มี อย่างที่เห็นนะครับ อ้าวกรรไกรตัดเล็บหนึ่งอัน ตัวหยุดสาย line stopper หนึ่งตัวเนี่ยผมต้องดูกล้องไว้ด้วยทำไปด้วย ตะกั่วฟิว ครับ ตัวเบ็ด แล้วก็ ตัวเสียบทุ่นมันเป็นอย่างนี้ครับตัวเสียบทุ่น ครับ แล้วก็ ทุ่นเชียงหลิวหนึ่งตัว นะครับ เบอร์สามมั้งตัวนี้ เอาชุดไม้ตายก่อนนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ ตัวหยุดสายเข้าไปในสายเมน สายเมนนะครับ สายเมนก็คือสายที่มาจากรอกอย่างนี้ ใส่เข้าไปก่อนหนึ่งตัว นะครับหนึ่งตัว สองตัวผมใส่ไปสองตัวเลยนะ ตัวบนสุดผมใส่ไปสองตัว นะครับเข้าใจนะครับใส่ไปสองตัวเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องใส่สองตัว อ่า ตามไปด้วย ใส่ line stopper ไปสองตัวแล้วนะ ใส่ตัวเสียบทุ่นเข้าไป ในสายเมน ตาก็ไม่ดี อ่าเรียบร้อย ใส่เข้าไปฟึบ หลังจากใส่ line stopper ไปสองตัวแล้วนะ อ่าก็ใส่ นี่ไปอีกตัวหนึ่งตัวเสียบทุ่น เออเดี๋ยวจะไปเจอมือเก่าๆที่เขาดูแล้วเขาก็จะว่าเออไปจะอธิบายทำไม มันก็มีมือใหม่ๆที่ยังไม่รู้จริงๆอย่างน้องซุปเปอร์ตั้มนี่ก็ถามมาบอกให้ประกอบให้ละเอียดเลยเอาละเอียดก็ละเอียดสิ ขอมานะจัดให้ นะครับใส่ line stopper ตัวที่สามเข้าไป ในสายเมนนะครับ แน่มันจะเป็นอย่างนี้ ให้ดูนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นะโอเคนะ ชุดแรกใส่เข้าไปในสายเมน ตัวนี้สองตัว อ่าตัวนี้สองตัวตัวบนสุดอะใส่สองตัว อืม แล้วก็ใส่ตัวหยุด ตัวหยุดเข้าไปไอตัวเสียบ เสียบทุ่นเข้าไป นะครับแล้วใส่ตัวที่สองเข้าไปไอตัวที่สามเลยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ขั้นแรก ตามไปด้วย ตะกั่วฟิว เนี่ยม้วนมาแล้วจากบ้าน นะครับ ม้วนมาแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บเรียบร้อย ครับเรียบร้อย อ่าชิ้นที่เท่าไหร่ นะครับใส่เข้าไป เป็นอย่างนี้นะช่วยกันนึกหน่อย ตามไปด้วย ชุดเบ็ด ไม้ตาย อ่า เนี่ยลูกหมุน เนี่ยชิ่งยาวประมาณสามนิ้วนะ กะกะเอา ก็ผูกเข้าไปเลย อันนี้ลำบากหน่อยคือมันจะแสดงให้เห็นชัดๆมันก็ ผูกเงื่อนคงไม่ต้องรู้มากนะเป็นกันอยู่แล้วล่ะ เงื่อนลูกหมุน ฟึบเรียบร้อย อ้าว ตัดแต่งนิดหน่อย โอเค นะครับเรียบร้อยก็เป็นอย่างนี้ อ้าวคราวนี้มาดูภาพรวมกัน ภาพรวมกันนะ แป๊บ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ในน้ำล่ะทีนี้ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวผมจะหยุดกล้องไว้แป๊บหนึ่ง เพื่อจะให้ช็อตมันสั้นๆเวลาไปอัพลงได้ง่ายๆ โอเคอันนี้เราก็มาต่อกัน เมื่อได้ อ่า เอาละครับ เมื่อได้ทั้งหมดแล้ว มันก็ เสียบตัวเสียบทุ่นเข้าไป ครับ เออเสียบทุ่นเข้าไป ในตัวนี้นะครับ อืม ปึ๊บ อันนี้ภาพรวมมันก็จะได้เป็น ชุดแบบนี้ นะครับ ภาพรวมก็จะเริ่มจากนี่เลยนะครับ ดูชัดๆผมก็มุมกว้างก็กลัวจะไม่เห็นกัน ตัวเบส ตะกั่ว โอเค เราก็เริ่มโยนไปในน้ำเลย ปึ๊บสมมติเราชั่งไว้ตรงนี้นะ น่า ทุ่นนอนอย่างนี้ คือยังไม่ได้ ก็ดึงมา นี่ทำยังไงจะให้มันละเอียดยากเหมือนกันนะเนี่ย เลื่อนขึ้นไปเลื่อน line stopper ไอ้สองตัวเนี่ย ลงมา ที่ผมใส่ไว้สองตัวตัวบนเนี่ยนะ เลื่อนลงมาโอ้ ฟึบน่า ครับ ก็จะชั่งทุ่นใหม่อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ อ่าค่อยๆลงใช้ได้นะครับ สังเกตดูทุ่นค่อยๆลง ปึ๊บ ไม่เห็นนี่นะอ้าว อ้าว โอเคเนี่ยทุ่นก็ค่อยตั้งลง ก็พอได้ อ่าอ่าขนาดนี้นะครับเห็นแล้วนะครับ เนี่ยจากทุ่น นะครับ line stopper ตัวบนสองตัว ชุดปลายสาย อ่า โอเคจบ นะครับไม้ตาย เรียบร้อย โอเคนะครับพอเข้าใจนะ โดยภาพรวมก็ จะเป็นอย่างนี้ อ่า ใส่ line stopper ไปในตัวบน ในสายลาย นะครับ สองตัวผมใส่สองตัวในตัวบน มาสรุปอีกทีหนึ่ง ฟึบ ตามไปด้วย ตัวเสียบทุ่น และอีกตัวหนึ่งเป็นตัวล็อกล็อกชุดนี้อยู่ นะครับเนี่ยชัดแล้วล่ะ ใครจะอธิบายชัดกว่านี้อย่างนี้ไหมเนี่ย แล้วก็ยาวมาในสายเมน นะครับชุดหน้าใส่ตะกั่วไป ตะกั่วฟิวที่เราพันไว้อ่า ถ้ามันหนักเกินไปก็ตัดออกนะค่อยๆตัดมุมตรงนี้ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนน้ำหนักพอดี ลูกหมุน ชิ่งยาวสามนิ้ว กะเอา นะ ประมาณอย่างนี้แหละ ไม่จำเป็นจะต้องสามนิ้วสองนิ้วครึ่งอะไรอ่ะนะตัวเบ็ด ใช้กามาชินุเบอร์สองนะแล้วแต่ใครชอบอันนี้ จบนะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะ ครั้งหนึ่ง ตัวเบส ตัวเบ็ด ตะกั่ว ปลายท็อป เยี่ยม